ครับวันนี้ก็กับช่วงการแนะนำเกมที่หาเงินง่ายๆเข้า PayPal นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ หาเงินเข้า PayPal เกมนี้มีชื่อว่า Lucky You สามารถโหลดได้ในแอป Play Store วิธีเล่นก็แค่ง่ายๆนะครับ แต่ก่อนอื่นไปดูโค้ดเชิญกันก่อน โค้ดเชิญของผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมและท่านผู้ชมที่พิมพ์โค้ดนี้ ท่านผู้ชมที่พิมพ์โค้ดนี้เข้าไป ท่านผู้ชมก็จะได้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท สี่ร้อย เหรียญนะครับ โค้ดก็คือ A ห้า A J S หก X นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับ หลังพิมพ์เสร็จแล้วก็จะกดไปดู มันก็จะมี เดี๋ยวรอโหลดไปเลยนะครับ ก็ดูเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเงินถึงก็จะโหลดได้ ก็แลกได้นะครับ ถ้าอยากได้เข้า PayPal ก็กดตรงนี้เลยครับ ก็มีเหมือนกัน นี่นะครับ วิธีเล่นก็ง่ายๆครับ กดตรงนี้เลยครับ ก็จะมีให้ดูโฆษณา แล้วก็ใช้เหรียญนะครับ อาจท่านผู้ชมที่แลกเหรียญบางคนอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะครับ เนี่ยไม่คุ้มขาดทุนนะครับ ตอนตอนนี้เงินผมเหรียญผมมี สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมก่อนอื่นต้องไปโหลดแอปก่อนนะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Lucky You นะครับผม แล้วก็โหลด โหลดเสร็จก็เปิดเข้าไปเลยนะฮะ แค่นี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ผู้ชมก็สามารถปิดเพลงใส่เสียงหรือตั้งรูปโปรไฟล์ได้นะครับผม ง่ายๆเลยเดี๋ยวลองเล่นอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวพอดีเป๊ะเลย หรือถ้าผู้ชมจะฟรีก็ได้นะครับผม ต้องดูโฆษณา แต่ตอนนี้ฟรีผมใช้หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยนะครับ นี่นะครับ A ห้า A J S หก
ผมจะลงลิงก์ไว้ท้ายคลิป
X เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ